สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆชาวเรือชาวครีเอเตอร์เฮาเนาะ หลังจาก ภารกิจตอนเช้าแล้ว กับพาพี่พาน้องก่อสวน เมืองบรรยากาศ ชมวิวทิวทัศน์ ออกลูกแล้ว กล้วยหอม ตัวนี้ออกสาม ตัวนี้ยัง มะกะตอนปีนี้ก็ได้ ยี่สิบกว่าลูก ดอกบักแข่งดกคักพี่น้อง โอ้หนาวโลน ต้นมะกรูด สะเดา สะเดายังเพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ ออกดอกหมดปีเพิ่นว่านั่นไหม ส้มโอ หลายอย่างครับ ขาดอยู่หอม หอมสิขาดอยู่หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยเพิ่นว่า หอมเปรย์บ้านเฮา กับผักชีเหือดช่วงนี้ขาดอยู่สองหอม เดี๋ยวสิได้ลงแล้วล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พ้อกันส่ำนี้เนาะ ลาพี่ลาน้องไปพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นำเนาะพี่น้องสวัสดีครับ